เพนนีเราสวดมนต์เป็นเพื่อนกันเป็นครั้งสุดท้ายนะลูก สวดมนต์เสร็จแม่ก็จะฝังหนูใต้ต้นดอกแก้วนะลูกนะ เป็นแมวน้อยแก้วตาดวงใจของแม่ เป็นแมวแก้วตาดวงใจของแม่ หอมกระหม่อมทุกเช้า หอมกระหม่อมทุกเช้า กอดกันทุกเช้าทุกวัน กอดกันทุกวัน เล่านิทานเล่านิยายให้ฟังทุกวัน เล่าวัดคุย จะดีใจเสียใจก็อยู่กับแม่มาตลอด สัจธรรมนะลูกเนาะ สัจธรรมนะ นะสวดมนต์ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะลูก สวดมนต์ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังคมะทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังคมะทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังคมะทะเมภันเต มยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโฆรัสสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตะวะมุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมะคะมะตัทยะขัง ขันตีสุธัมตะวิธินา ชิตะวะมุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาราคิริง คะจวะรัง อติมัตตภูตัง ทาวะคิจักกะมัสสนีวะสุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา ชิตวะมุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขะกะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ชิตวะมุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกัฏฐามุทรังอิวะคัพภินียา จินจายะทุฏฐาวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาจิตวมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทา วาทาภิโรปิตมนังอติอันธภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหทิติพุชเคนะสุทัชหัตถัง พรามังวิสุทธิชุติมิธิเพกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัจฉคาถโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิพุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิจยสุชยมังคะเลอปรชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตัตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เหมือนนอนหลับสรุป ต่อไปเป็นพระคาถาชินบัญชร ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อัตถิกาเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวะมารังสวะนังจตุสัจจาสพัง ราสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตถเกเตมุนิสารา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสะวะเนไมหัง อาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิสาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา จิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาศิลเทเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทาชกังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิราชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวาสตุเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเล สทาปเรนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ จิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ จิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ จิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ต่อไปลูกจะขอนั่งสมาธิ อหังสุขิโตโหมิ นิทุกโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปโชโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร อิทังเมยตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังเมกุรูปัจจาจริยนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัจจาจริยา อิทังสัพพสัตตานัง อิทังสัพพเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา อิทังสัพพเปตนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทังสัพพเวรินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี อิทังสัพพสัตตนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนารักษาศีลห้านี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าได้สร้างและสวดแล้วนี้ ขอให้ไปค้ำชูอุดหนุนบิดามารดา ผู้มีพระคุณและญาติกา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์และเจ้ากรรมนายเวร พระมหากษัตริย์และมิตรรักสนิท เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมราช นายนิริยบาล ทั้งท้าวจตุโลกบาล สิริพุทธอมาตย์ ชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบน จนถึงที่สุดพรหมาเบื้องต่ำขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยและเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์คนธรรพ์นาคา ปู่นาคาย่านาคี ท่านทั้งหลายหากต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเทอญ อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด ลูกแม่ ไปดีนะลูก แม่พาสวดมนต์วันนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราอยู่ด้วยกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุข ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนแม่ น่ารักกับแม่ตลอด ไม่เคยดื้อไม่เคยซนเลย ไม่เคยต้องทำให้หนักใจ ไปดีนะลูก ไปดี บุญนำทางนะลูกนะ บุญนำทางนะลูกนะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะลูก ลูกสาว ลูกสาวของแม่